ขบวนรถเร็วที่ 172 นะครับ ต้นทาง สุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพนะครับ ขบวนนี้ถือว่าเป็นขบวน รถวิ่ง ชายแดนเลยนะฮะจากกรุงเทพนะฮะไปถึงชายแดนนะฮะแล้วก็มีขบวนจาก ชายแดนนะฮะมากรุงเทพนะครับ
ที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งก่อนท่านผู้โดยสารลงจากขบวนรถตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาขอถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่172รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีกรุงเทพครับ